จัดเต็มกันสุดๆ ส่อง สิบสาม สาวคนดัง แปลงโฉมในวันฮาโลวีน ปี สองพันยี่สิบสาม บางคนมาแบบสวยสับปังปุริเย่มากๆ แต่บางคนก็ชวนหลอนจนทำเอานอนแทบไม่หลับ งานนี้จะมีใครกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เบสรักวนี นางเอกสาวสวยที่ไม่เคยแผ่วเลยสักปี หลังจากที่สร้างความปังไว้เมื่อปีที่แล้ว ด้วยชุดนางรำหน้าขาวสุดหลอน แต่ในปีนี้เธอก็ขออีกสักรอบ มาด้วยชุดนางรำฟ้อนเล็บ แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดสีดำ ยกยิ้มแบบหลอนสุดๆ โดยสาวเบสบอกว่าจริงๆ มีคลิปให้ชมด้วย แต่ด้วยความที่ช่องเธอนั้นโดนแฮ็กจึงยังไม่สามารถลงคลิปให้ชมได้ ทำมาอย่างนั้นใครที่ได้ชมตอนกลางคืน ก็เป็นต้องนอนไม่หลับอย่างแน่นอน สอง ใบเฟิร์นพิมชนก นางเอกสาวสวยที่เทศกาลฮาโลวีนในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เธอก็ขอตามเทรนด์ด้วยอีกเช่นเคย ด้วยการใช้เดี่ยวแปลงโฉมเป็นเวนส์เดย์จากซีรีส์ชื่อดังทาง Netflix จะว่าหลอนก็หลอน แต่ความสวยของสาวใบเฟิร์นนั้นก็สะดุดตาสุดๆ แถมยังมี prop มือปลอมเพิ่มความขยองขวัญ และนั่นก็เรียกยอดไลค์ให้กับแฟนๆ ได้รัวๆทีเดียวสาม น้ำตาลชลิตา ใครๆก็รู้ว่าสาวคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความจัดเต็มทุกๆคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรก็ไม่เคยแผ่ว อย่างฮาโลวีนปีนี้เธอก็ขอเฉิดฉายด้วยความปัง ลุคเผ็ดๆแซ่บๆ แต่หลอนสถานทรวงด้วยการเมคอัพดวงตานับสิบบนใบหน้า พร้อมแคปชั่นกวนๆว่า ถ้าเขาไม่ปลอบให้ผีปอบได้ไหม หลอนแค่ไหนก็หยุดโฟกัสความสวยไม่ได้จริงๆสี่ พิงพลอยประภาวดี นางเอกสาวช่องหลากสีคนนี้เธอก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมเทศกาลนี้ด้วยเช่นกัน ด้วยการเป็นนางฟ้าแสนสวย ติดปีกขนนกออร่ากระจาย แต่ยังไงก็แอบหลอนตาขาวอยู่เหมือนกันค่ะ แถมลุคนี้แฟนๆก็ให้ผ่านแบบสิบ สิบ สิบ ไม่มีที่ติตรงไหน บอกเลยว่าถ้าเจอนางฟ้าน่ารักแบบนี้ ทุกฮาโลวีนก็ยอมจริงๆห้า แมทภีรนีย์ เป็นความฝันสูงสุดของสาวแมทเลยล่ะค่ะ สำหรับฮาโลวีนในปีนี้ที่เธอขอสลัดข้ามนางเอกดราม่าในจอ มาเป็นตัวละครในเกมสุดสยองขวัญ อย่างจิลวาเลนไทน์ใน Resident Evil และเธอก็จัดเต็มสุดๆ ควงอาวุธเตรียมฟาดกับซอมบี้ยักษ์ ชวนให้ขวัญผวาในคืนวันฮาโลวีนที่ผ่านมาไม่น้อย แต่ยังไงก็ขอชมว่าลุคนี้ของสาวแมทนั้นเท่มากจริงๆหก ฟ้าสาริกา นักแสดงหรือบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังที่เธอขอมาแบบเรียบๆ ด้วยการเมคอัพตาขาวแต่ดูดีมากๆ เพราะออร่าจากการเมคอัพหน้าแบบสวยกระจาย mood ของภาพและโทนสีก็ดูหม่นๆสบายตา แม้จะแอบซ่อนความเงียบเหงาไว้ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเทศกาลฮาโลวีนปีนี้ของสาวฟ้าหลอนแบบเยือกเย็นจริงๆเจ็ด กรีนอัษฎาพร นางเอกสาวที่นานวันก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ และฮาโลวีนปีนี้ก็มาด้วยลุคแดคูออร่า ร็อกเกอร์สาวที่แบบว่าสวยแซ่บมากๆ เมคอัพจัดเต็มตามคาแรคเตอร์ต้นฉบับ เป็นสีสันให้กับฮาโลวีนปีนี้ได้อย่างดีมากทีเดียวแปด มุกวรณิต สาวสวยที่มาทุกๆเทศกาลจริงๆ และฮาโลวีนปีนี้เธอก็มาด้วยลุคหวานๆอีกแล้วค่ะ แถมยังสวยงดงามมากๆ ด้วยการแปลงโฉมเป็นนางฟ้าติดปีก ผมขาวออร่าความสวยเปล่งประกาย ลุคนี้ต้องยอมเธอเลยจริงๆ ใครที่หลอนจากลุคอื่นๆของเราคนดัง มาเจอสาวมุกก็คือฝันดีอย่างแน่นอน เก้า เต้ยจรินพร นางเอกสาวไซส์มินิยิ้มหวาน แต่ฮาโลวีนก็มาแบบปังๆไม่แพ้ใคร งานนี้เธอขอจัดเต็มเป็นแมงมุมสาว inner เลิศพันตัวด้วยใยแมงมุม ลุคนี้จึงไม่เบาทีเดียว สิบ เจนนี่อัลภาชน์คุณแม่สาวสวยหุ่นเสียอย่างสาวเจนนี่ บอกเลยว่าฮาโลวีนในครั้งนี้จึงยิ่งกว่าปีที่แล้ว เพราะเธอมาด้วยลุคที่สวยปังมากๆ เรียกได้ว่าสไตล์นี้เหมาะกับสาวเจนนี่ที่สุดเลยล่ะค่ะ สิบเอ็ด ใหม่ดาวิกา มาแบบเกินคาดทุกปีจริงๆ สำหรับสาวใหม่ที่ปีที่แล้วพาแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มเต๋อมาร่วมแจมด้วย แต่ปีนี้ขอใช้เดี่ยวอีกครั้ง ด้วยการแปลงโฉมเป็นหุ่นยนต์สาวสวย อาริตาแบทเทิลแองเจิล ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนชื่อดังเรื่องเพชฌฆาตไซบอร์ก บอกเลยว่าต้นฉบับเป็นแบบไหนสาวใหม่ก็จัดให้แบบเป๊ะๆสวยจึ้งสุดๆไปเลยทีเดียว สิบสอง คิมเบอรี่แอนเวอร์เทมัส เจ้าสาวป้ายแดงอย่างสาวคิม ปีนี้ก็มาด้วยลุคหวานๆสวยๆและเรียบหรูมากๆ แถมยังมาคู่กับสามีอย่างหนุ่มปรินค่ะ โดยการแปลงโฉมเป็นเทพกรีกโบราณ งดงามทั้งคุณภรรยาและคุณสามี โดยเฉพาะสาวคิมที่แทบละสายตาไม่ได้ บอกเลยว่าฮาโลวีนปีนี้ฝันดีเพราะเธอเลยจริงๆสิบสาม ยายาอุรัสยา นางเอกสาวอีกหนึ่งคนที่แน่นอนว่าปีนี้เธอก็ไม่พลาดจัดเต็มให้กับวันฮาโลวีนเช่นเดียวกัน แถมในปีนี้เธอยังมาเป็นอคอตาเกิลยิงธนูใส่หัวใจแฟนๆ ลุคนี้ให้ผ่านแบบไม่ต้องสงสัย เพราะสวยที่เรียกได้ว่าปังมากๆ ในขณะที่สาวยายาก็บอกว่าแฮปปี้สุดๆที่ได้แต่งลุคนี้ ส่วนแฟนคลับอย่างเราก็ต้องกดไลค์ให้รัวๆอย่างแน่นอน